สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Most News ค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ 11 พฤษภาคม 2558 กับเรา 2 คนค่ะ ดิฉันแนนณรดาก่อสุวรรณค่ะ
และดิฉันปิ่นปราศัยแตงเที่ยงค่ะ
วันนี้นะคะเรื่องราวข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ หลายข่าวนั้นเป็นเรื่องราวของการพัฒนาศักยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมค่ะ อย่างเรื่องแรกในวันนี้นะคะ ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ มีการจับมือร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หวังที่จะทำการเพิ่มคุณภาพผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะในเรื่องของอาหารและก็เครื่องดื่มค่ะ รวมไปถึงภารกิจของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ มีการหารือถึงภารกิจเพิ่มเติมที่ได้รับมอบหมายจากพณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ในเรื่องของการเน้นเสริมศักยภาพทางด้านเทคโนโลยีให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะคะ ได้จัดการสร้างความเข้าใจนะคะสำหรับการดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็ง ด้วยการฝังวัสดุกัมมันตรังสีแบบถาวรค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ เป็นเรื่องราวของโครงการนิทรรศการศิลปะเชิดชูพลเมืองดีค่ะ ซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยได้ตระหนักถึงการทำดีต่อสังคมค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วน่าสนใจมากๆ ติดตามได้ในช่วงนี้กับ MOST UPDATE ค่ะ เริ่มต้นด้วยการร่วมมือกันของ 2 หน่วยงาน 2 องค์กรนะคะ นั่นก็คือทางกรมวิทยาศาสตร์บริการค่ะ ภายใต้การทำงานสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ จับมือกับทางคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีในการเพิ่มคุณภาพผลิตภัณฑ์ โอท็อป ประเภทอาหารและก็เครื่องดื่มนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของพื้นที่ภาคกลางและภาคเหนือค่ะ พร้อมกับร่วมกันถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้กับผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่เป้าหมายทั้ง 7 จังหวัด และก็สามารถที่จะผ่านการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยถึง 52 ผลิตภัณฑ์เลยทีเดียวค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ชุมชนประเภทอาหารและเครื่องดื่มถือเป็น1ใน 5 ของผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ โอท็อป ที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจและมีแนวโน้มที่จะขยายตัวไปทั่วโลก แต่ยังมีผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนประเภทอาหารและเครื่องดื่มอีกมาก ที่ประสบปัญหาเรื่องการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ เกิดการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ และรสชาติที่ไม่สม่ำเสมอ ส่งผลให้ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนหลายรายไม่สามารถขอรับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนได้ จึงเกิดความร่วมมือกันของ2หน่วยงาน จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ชุมชนประเภทอาหารและเครื่องดื่ม ในพื้นที่ภาคกลางและภาคเหนือขึ้น เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมให้คำปรึกษาทางวิชาการแก่ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนประเภทอาหารและเครื่องดื่ม ในการเข้าสู่ระบบการขอรับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยมีพื้นที่เป้าหมายรวม 7 จังหวัดได้แก่ นครปฐม ราชบุรี สุพรรณบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร น่าน และแม่ฮ่องสอน ซึ่งล่าสุดโครงการได้ดำเนินการแล้วเสร็จตรงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ จึงจัดให้มีพิธีปิดโครงการพร้อมกับมีการจัดเสวนาในหัวข้อ การพัฒนายกระดับศักยภาพผู้ประกอบการ เพื่อพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพมาตรฐานและแนวทางการเพิ่มรายได้ณศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์เพื่อมาตรฐานและอุตสาหกรรม คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เมื่อวันอังคารที่ 11 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งทางด้านดร.ณัฐพงษ์ วชิระวงศ์บุรี รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวว่า การนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าไทย เป็นเป้าหมายหนึ่งของกรมวิทยาศาสตร์บริการ โดยเฉพาะสินค้าประเภทอาหารและเครื่องดื่ม เนื่องจากยังมีผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนประเภทอาหารและเครื่องดื่มจำนวนมาก ยังไม่สามารถควบคุมการผลิตให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานความปลอดภัยของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และไม่สามารถผลิตสินค้าให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ซึ่งเป็นผลจากการขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมอาหาร อาทิ กระบวนการผลิตที่ปลอดภัย การเก็บรักษาอายุผลิตภัณฑ์ รวมถึงบรรจุภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มมูลค่าทางสินค้า ซึ่งล่าสุดค่ะ โครงการได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ มีสินค้าที่ผ่านเข้าสู่ระบบการขอรับรองการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนถึง 52 ผลิตภัณฑ์ จากจำนวนผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 137 กลุ่ม และมีหลายผลิตภัณฑ์ที่สามารถจะขยายตลาดเข้าไปสู่ห้างสรรพสินค้า และตลาดต่างประเทศได้ อีกทั้งยังสามารถที่จะพัฒนาธุรกิจที่มีอยู่ ถือว่ามีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น นำไปสู่การเพิ่มมูลค่า เพิ่มรายได้ และสร้างชื่อเสียงของชุมชนให้เป็นที่รู้จัก จนทำให้ชุมชนนั้นมีโอกาสขยายตลาด เพื่อรองรับการขยายตัวของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ จากการจับมือร่วมกันของ2หน่วยงาน แล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในส่วนของผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปซึ่งถือว่าเป็นสินค้า ที่มีมาตรฐานมีคุณภาพ ขาดเพียงอย่างเดียวนั่นคือการสนับสนุนส่งเสริมอย่างจริงจังจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ณวันนี้ค่ะ ถือว่าเป็นความน่ายินดีที่พี่น้องประชาชนนั้นจะลืมตาอ้าปาก แล้วก็สามารถสร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ที่ดีขึ้น โดยการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วก็เรื่องราวต่อไปนะคะเป็นเรื่องราวของผู้ป่วยโรคมะเร็งบ้างค่ะได้มีการจัดการสัมมนานะคะการสร้างความเข้าใจในการดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งที่รักษาโดยวิธีการฝังวัสดุกัมมันตรังสีแบบถาวรค่ะ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติหรือปส.กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้จัดสัมมนาให้ความรู้แนวทางการดูแลผู้ป่วยหลังฝังแร่พร้อมเน้นย้ำข้อแนะนำแก่บุคลากรทางการแพทย์เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับทั้งตัวผู้ป่วยและผู้ใกล้ชิดโดยงานนี้จัดขึ้นที่โรงแรมอมารีดอนเมืองแอร์พอร์ตกรุงเทพมหานครค่ะ นายกิติศักดิ์ชินอุดมทรัพย์รองเลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติหรือปส.ได้เป็นประธานในการจัดงานสัมมนาการให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งหลังการรักษาโดยการฝังวัสดุกัมมันตรังสีไอโอดีน 125 หรือการฝังแร่ไอโอดีน 125 หลังจากที่มีข่าวออกมาเป็นกระแสทางสังคมว่าขณะนี้ได้มีผู้ป่วยเดินทางไปรักษาโรคมะเร็งด้วยการฝังแร่แบบถาวรจากประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นการรักษาโรคมะเร็งในอวัยวะต่างๆส่งผลให้เริ่มเกิดผลกระทบทางด้านความปลอดภัยต่อตัวผู้ป่วยและผู้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น โดยทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติในฐานะหน่วยงานที่กำกับดูแลความปลอดภัยในส่วนนี้โดยตรงจึงได้มีการจัดสัมมนาในการสร้างความเข้าใจในการดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งโดยวิธีการฝังวัสดุกัมมันตรังสีแบบถาวรสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาล โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลชุมชน เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทางรังสี และสมาคมที่เกี่ยวข้อง รวมถึงประชาชนที่สนใจเพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจ รวมทั้งให้ข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยของผู้ป่วยอีกด้วย เรามีเสียงสัมภาษณ์ของคุณกิติศักดิ์ชินอุดมทรัพย์ รองเลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติค่ะ
อันตรายจากการฝังแร่ถ้าสมมุติว่าเราใช้อย่างถูกต้องตามมาตรฐานสากลไม่มีอันตราย เป็นการรักษาผู้ป่วย นะครับในประเทศไทยอย่างที่ผมเรียนได้ทราบแล้วในประเทศไทยมีการดำเนินการในลักษณะนี้มาพอสมควรแล้ว นะครับแต่ว่าเป็นการฝังในมะเร็งต่อมลูกหมากในระยะเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อฝังเข้าไปแล้วเนี่ยถามว่ามันมีอันตรายไหมไม่มีอันตรายถ้าปฏิบัติตัวถูกต้องตามมาตรฐานสากลถือว่าปลอดภัยปลอดภัยสำหรับตัวผู้ป่วยปลอดภัยสำหรับบุคคลรอบข้างด้วยแต่ที่มันเป็นประเด็นปัญหามาเนื่องจากว่าผู้ป่วยไม่ได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องเมื่อกลับมาถึงประเทศไทยแล้วมันก็เลยเป็นปัญหาครับ อย่างตัวไอโอดีน125นะครับมันจะมีค่าครึ่งชีวิตเนี่ย60 วันแปลว่าทุกๆ60 วันเนี่ยมันจะลดไปครึ่งหนึ่ง ที่เรากังวลก็คือว่าเมื่อคนไข้ได้รับการฝังแร่เข้าไปใหม่ๆเนี่ยนะครับตรงนั้นระดับรังสีจะค่อนข้างจะสูง แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปผ่านไประดับรังสีมันจะลดลงลดลงนะครับยิ่งนานยิ่งปลอดภัยยิ่งนานยิ่งปลอดภัย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติระยะเวลาห่างผ่านไปสัก 6 เดือนสักปีหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ต้องเป็นกังวลละตรงนั้นปลอดภัยแล้ว นะครับสามารถใช้ชีวิตสามารถทำดำเนินการอะไรได้เป็นปกติที่เราห่วงก็คือระยะต้นๆที่ได้รับการฝังแร่เท่านั้นเองที่อาจจะมีอันตรายกับคนรอบข้างอันตรายที่ว่านี่ไม่จะถึงอันตรายกับจะถึงกับจะเสียชีวิตนะครับญาติผู้ป่วยไม่ถึงว่าอยู่ใกล้ๆจะเสียชีวิตเลยไม่ใช่แบบนั้นเป็นการได้รับรังสีโดยไม่จำเป็น คือหลักการได้รับรังสีเนี่ยเราจะป้องกันไม่ให้บุคคลทั่วๆไปได้รับรังสีโดยไม่จำเป็น นะครับ
ทางด้านของรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประเสริฐเลิศสงวนสินชัย นายกสมาคมรังสีรักษาและมะเร็งวิทยาแห่งประเทศไทย ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงปัจจุบันว่า พบผู้ป่วยที่รักษาโรคมะเร็งด้วยวิธีการฝังแร่ไอโอดีน 125 ในประเทศเพื่อนบ้าน กลับมารักษาต่อที่โรงพยาบาลในประเทศไทย และเสียชีวิตหลังการรักษา อีกทั้งมีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับอันตรายจากรังสีในการรักษาด้วยวิธีดังกล่าว ส่งผลให้ประชาชนเกิดความตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก เราจึงมีเสียงสัมภาษณ์ของรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประเสริฐเลิศสงวนสินชัย นายกสมาคมรังสีรักษาและมะเร็งวิทยาแห่งประเทศไทยค่ะ
ฝากสื่อเนี่ยครับนะช่วย ให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ถ้าหากว่าผู้ป่วยคนใดที่ ทราบว่าตัวเองไปรับการฝังแร่มาเนี่ยนะครับนะอาจจะเข้ามา ลงทะเบียนนะครับนะเพื่อที่จะ ให้แพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางต่างๆนะซึ่งแพทย์ต่างๆเนี่ย ในประเทศไทยเท่าที่เราคิดว่าสามารถที่จะให้ข้อแนะนำหรือวัดปริมาณสีต่างๆ แล้วก็เสนอข้อแนะนำต่างๆ ให้คนไข้ได้เนี่ยนะก็คิดว่ามีสัก30 ศูนย์ 30 แห่งในประเทศไทยนะครับ ก็โดยเฉพาะโรงพยาบาลที่รักษามะเร็งที่มีเครื่องฉายรังสีต่างๆนะครับ หรือว่ามีเครื่องมือทางเอ็กซเรย์ขั้นสูงนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่จะวัดปริมาณสีต่างๆ เพื่อที่จะรู้ว่าณขณะนี้เนี่ย อัตราการแผ่รังสีเนี่ยยังสูงเกินกว่ามาตรฐานหรือเปล่า ถ้ายังสูงอยู่ก็จะมีข้อแนะนำว่า ท่านควรจะปฏิบัติตัวยังไง คนที่คอยดูแลหรือคนรอบข้างหรือญาติพี่น้องจะต้องวางตัวยังไงบ้างเพื่อความปลอดภัยนะไม่จำเป็นถึงขั้นที่ว่าโอ้จะต้องแยกกันอยู่นะครับนะแล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาดูแลไม่ถึงขั้นนั้น เรามีวิธีการที่จะทำให้ทุกคนอยู่อย่างมีความสุขร่วมกันได้นะครับ แล้วก็สาธารณชนรอบนอก คนที่ไม่เกี่ยวข้องไม่รู้อะไรเลยนะครับ ก็จะไม่ต้องไปโดนรังสีโดยไม่จำเป็นนะครับ อย่างที่พูดถึงว่า รังสีเนี่ย ถ้าใช้ได้ถูกต้องเกิดประโยชน์อย่างยิ่ง แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าใช้แล้วไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ได้มาตรฐานก็แน่นอนครับ เกิด ผลเสียหรือผลข้างเคียงได้ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราอยากจะสื่อสาร นะครับนะเพื่อให้ทุกคน ปลอดภัย
อย่างไรก็ตามการสัมมนาในครั้งนี้จะเป็นการเน้นย้ำในการดูแลผู้ป่วยและแนวทางในการปฏิบัติที่ถูกต้อง ซึ่งทางปส.เองมีความเชื่อมั่นว่าถ้าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้ความร่วมมือรวมทั้งปฏิบัติตามข้อแนะนำอย่างเคร่งครัด ก็จะทำให้เกิดความปลอดภัยได้อย่างแน่นอนค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ผู้ป่วยรวมถึงประชาชนคนทั่วไปนะคะจะต้องให้ความสำคัญให้ความสนใจกับเรื่องความอันตรายจากวัตถุหรือว่าวัสดุทางกัมมันตรังสีกับแร่ไอโอดีน
ค่ะ
125 แน่นอนค่ะว่าหลายคนที่เกิดอาการเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งก็อยากจะหาวิธีการในการที่จะรักษาโรคให้หายแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะการรักษานั้นควรที่จะอยู่ในการดูแลของแพทย์หรือปฏิบัติตัวตามที่แพทย์สั่งเท่านั้นค่ะเพราะว่าบางครั้งบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่แปลกปลอมเมื่อนำเข้าไปสู่ร่างกายไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นจะดีที่สุดและจะถูกต้องเสมอไปนะคะก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติค่ะที่ได้มีการถ่ายทอดในส่วนขององค์ความรู้การเตรียมความพร้อมการรับมือการสร้างความรู้ความเข้าใจสำหรับแร่ไอโอดีน
ค่ะ ค่ะ
125 ค่ะเรามาต่อเนื่องกันที่อีกหนึ่งข่าวเลยนะคะเพราะว่าเป็นภารกิจของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะที่ได้มอบหมายให้ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ร่วมกันหารือถึงภารกิจเพิ่มเติมที่ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมที่จะเน้นในเรื่องของการเสริมศักยภาพทางด้านเทคโนโลยีให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาคุณสวนีมุสิแดงผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้หารือกับคุณสมชายเทียมบุญประเสริฐรองปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประธานคณะทำงานประชาสัมพันธ์กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการประสานงานและเชื่อมโยงภารกิจที่สอดคล้องกับภารกิจที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้รับมอบหมายจากพณท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการประสานงานและเชื่อมโยงภารกิจที่สอดคล้องกับภารกิจที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้รับมอบหมายจากพณท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งประกอบไปด้วย 1. การกำกับดูแลศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงหรือ MOC เพื่อเชื่อมโยงกับศูนย์ปฏิบัติการ 2. เสนอแนะประเด็นยุทธศาสตร์ในภารกิจของกระทรวงรวมถึงกระตุ้นเร่งรัดผลักดันและเสนอแนะการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญเร่งด่วนของกระทรวง 3. ให้รับผิดชอบประชาสัมพันธ์ผลงานกระทรวงเชื่อมต่อกับสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.และสุดท้ายในหัวข้อที่ 4 ให้จัดทำรายงานผลการดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีเจ้าสังกัดนำเรียนรัฐมนตรีเจ้าสังกัดได้ทราบและส่งให้ฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีสำนักเลขานุการนายกรัฐมนตรีเพื่อนำเสนอเรียนให้กับนายกรัฐมนตรีได้ทราบต่อไป ทั้งนี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ช่วยแนะนำการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ควรสร้างกลไกรองรับจัดเก็บและเผยแพร่ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพรวดเร็วและครอบคลุมผลงานที่เป็นประโยชน์ในหลายรูปแบบ โดยตนเองนั้นยินดีที่จะสนับสนุนส่งเสริมในบทบาทที่เกี่ยวข้องและไม่ขอก้าวล่วงภารกิจประจำที่ทางสำนักศูนย์หรือว่าทางกลุ่มได้มีการปฏิบัติอยู่แล้วสำหรับข้อเสนอแนะจากผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นทางรองปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงข้าราชการยินดีน้อมรับและนำไปปรับปรุงภารกิจงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นมากในลำดับต่อไปค่ะนี่ถือว่าเป็นการเจรจาหารือกันถึงความร่วมมือต่างๆนานาเชื่อได้ว่าในอนาคตข้างหน้านะคะการทำงานของแต่ละหน่วยงานของแต่ละกระทรวงก็จะมีการสื่อสารเพิ่มเติมกันมากขึ้นทำให้เป้าหมายที่จะเดินทางไปในเรื่องของความสำเร็จของการนำเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องกันก็จะมีคุณภาพมีประสิทธิภาพแล้วก็ได้ประสิทธิผลเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะและเรื่องราวต่อไปนะคะเป็นเรื่องราวของนิทรรศการศิลปะบ้างค่ะเพราะว่านะคะทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะได้จัดพิธีเปิดนิทรรศการศิลปะเชิดชูพลเมืองดีหรือว่า An Art Exhibition to Honor Good Citizens นะคะซึ่งเป็นผลงานของคุณไกรสอนประเสริฐซึ่งท่านเป็นอาจารย์สาขาวิชาศิลปะภาพพิมพ์จากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ ซึ่งนิทรรศการนี้มีเรื่องราวและก็แนวคิดในเรื่องราวของการนำเรื่องของพลเมืองดีที่เสียสละช่วยเหลือผู้อื่นจนไม่คิดถึงชีวิตของตัวเองค่ะแม้กระทั่งตอนที่ต้องเสียชีวิตลงนำมาถ่ายทอดผ่านผลงานทางศิลปกรรมเพื่อเป็นการยกย่องพลเมืองดีและให้ประชาชนรุ่นหลังได้ระลึกถึงพร้อมถึงตระหนักถึงการทำความดีต่อสังคมซึ่งได้จัดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า 17 ปีแล้วค่ะ สำหรับนิทรรศการศิลปะเชิดชูพลเมืองดีในปีนี้ได้นำเรื่องราวของคุณประมวลสุวรรณโรจน์พนักงานขับรถพลเมืองดีที่ขับรถบรรทุก6ล้อหยุดจอดรถช่วยรถกระบะที่จอดเสียทางข้างทางขณะผูกเชือกและเตรียมลากจูงไปที่อู่ก็เกิดเหตุรถพ่วง 22 ล้อหลับในพุ่งเข้าชนท้ายจนเป็นเหตุให้นายประมวลต้องเสียชีวิตลงในที่สุดค่ะ โดยแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปกรรมในครั้งนี้นะคะท่านอาจารย์ไกรสรกล่าวว่าได้นำแนวคิดประเพณีวัฒนธรรมล้านนาที่เกี่ยวกับตุงที่ใช้ในงานอวมงคลอย่างเช่นตุงแดงมาใช้ค่ะจากความเชื่อที่ว่าหากพบตุงแดงปักอยู่แสดงว่าบริเวณนั้นได้มีการตายแบบไม่ธรรมดาเกิดขึ้นหรือว่าเกิดการตายอย่างไม่ดีงามมานะคะแล้วก็ได้นำความเชื่อดังกล่าวค่ะมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปกรรมประเภทศิลปะการจัดวางซึ่งจัดแสดงอยู่ที่บริเวณถนนธัญบุรีวังน้อยอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะซึ่งเป็นบริเวณเดียวกับที่พลเมืองดีท่านนั้นได้เสียชีวิตลงนั่นเองค่ะ เรามีเสียงสัมภาษณ์ของท่านอาจารย์ไกรสรประเสริฐ อาจารย์สาขาวิชาศิลปะภาพพิมพ์คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
ในโครงการนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นโครงการ งานวิจัย นะครับในการพัฒนาศิลปกรรม แล้วก็ สอดคล้องกับการที่ส่งเสริมยกย่องของคนที่ทำคุณงามความดีกับสังคม นะก็จะเป็น2มิติทั้งเป็นงานวิชาการและก็งานที่ยกย่อง คุณงามความดี ของคุณประมวล นะครับซึ่งจะเห็นว่าคุณประมวลนั้นเป็นคนซึ่งไม่มีฐานะที่ร่ำรวย นะครับการศึกษาก็ไม่สูงแต่สิ่งที่คุณประมวลมีนั้นวันนี้คุณประมวลมีจิตใจที่สูงส่งนะครับการช่วยเหลือรถที่ เสียกลางทางนะครับแล้วก็ตัวเองได้ ช่วยแล้วก็เกิดอุบัติเหตุรถมาชนการเสียชีวิตนี้ลงไปเนี่ย เราอยากจะหยิบเป็นตัวอย่างที่สะท้อนให้ น้องๆคนไทยหรือเด็กๆนะครับ ได้คิดแล้วก็ทำเป็นตัวอย่าง ถ้าวันนี้อาจารย์ไกรสรนั้นไม่ได้หยิบยกในเรื่องเล็กๆเหล่านี้ขึ้นมาก็จะไม่มีเรื่องตัวอย่างที่ดีๆให้กับเยาวชนหรือแม้แต่ สังคมไทยนั้นได้ตระหนักนะครับผมถือว่างานนิทรรศการนี้นั้นเป็นงาน วิชาการที่สะท้อนถึงจิตใจคนในสังคมและอยากจะให้เป็นตัวอย่างที่การจัดนิทรรศการเหล่านี้เนี่ยมากขึ้น
โดยนิทรรศการศิลปะเชิดชูพลเมืองดีนี้จะจัดขึ้นนะคะ จนถึงวันที่ 30 พฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งเปิดให้เข้าชมได้ทุกวัน ท่านผู้ใดสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 084-123-2557 โดยโครงการนี้นะคะ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว และสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ค่ะ
ใครที่ชื่นชอบแล้วก็รักรวมถึงหลงไหลในศิลปะก็สามารถที่จะไปรับชมได้เลยนะคะ เพราะว่าเปิดให้เข้าชมทุกวันจนถึงวันที่ 30 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องราวของศิลปะนั้นในแง่มุมหนึ่งเราอาจจะได้มีโอกาสไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้ในส่วนของเทคโนโลยีของสี ซึ่งเทคโนโลยีของสีในปัจจุบันนี้ทุกวันต้องบอกว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์ การผสมสีเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมต่างๆนั้น มาช่วยเพิ่มพูนมูลค่าการรับชมศิลปะให้มีอรรถรสในการรับชมเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นี่คือข่าวสารที่เรานำมาฝากกันในช่วงของ MOST UPDATE นะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าน่าสนใจมากเลยทีเดียว ตลอดหลาย ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณ 2-3 สัปดาห์ เราจะได้ยินข่าวตามสื่อต่างๆ
ค่ะ
กับเรื่องของการที่มีไฟลุกขึ้น
ใช่
เรามีการนำเสนอแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งแง่มุม เพราะว่ากำลังถูกวิจารณ์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยในเรื่องของการที่ มีบุคคลในบ้านไปจุดไฟ อันนี้เป็นโรคที่แพทย์สามารถระบุเป็นชื่อโรค รู้หรือไม่ว่ามีอยู่จริง ๆ ในโลกใบนี้นะคะ รวมไปถึงค่ะ โต๊ะมีหูจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวกลับมาติดตามกันในช่วงหน้ากับ Most World สักครู่ค่ะ
ค่ะ